งานหัตถกรรมจักสานเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์และสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น นอกจากงานจักสานจะเป็นการใช้ประโยชน์จากวัตถุดิบในท้องถิ่น คือไม้ไผ่แล้ว หากแต่นอกเหนือจากนั้น เรายังสามารถผลิตและจำหน่ายนำรายได้เข้าสู่ครัวเรือนอีกทางหนึ่งด้วย ปัจจุบันการส่งต่อภูมิปัญญาหัตถกรรมจักสานจากรุ่นสู่รุ่น เริ่มลดน้อยถอยลงจนน่ากังวลว่า ณ เวลาผ่านไปจะสูญหายตามกาลเวลา วันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณแม่หนูหลั่นบุญชัย เกษตรกรบ้านนาคูน ตำบลบ้านค้อ อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี จะมาถ่ายทอดความรู้การแปรรูปไม้ไผ่มาเป็นเข่งปลาทูที่น่าใช้ และทนทานใช้งานได้ดีให้เราชมกันค่ะ เริ่มจากวัสดุอุปกรณ์กันเลยนะคะ 1. ไม้ไผ่สดหรือแห้งก็ได้ค่ะ ถ้าแห้งก็ต้องแช่น้ำให้อิ่มตัวก่อน 2. มีดสำหรับเหลา เกลาไม้ไผ่ให้เกลี้ยง ไม่มีเสี้ยนหรือเส้นใย 3. เลื่อยใช้สำหรับตัดท่อนไม้ ให้ได้ขนาดพอเหมาะคือประมาณ 50 เซนติเมตร 4. กรรไกร 5. ไม้ตอกใช้สำหรับตัดเข่งปลาทู คุณแม่หนูหลั่นเล่าว่า สานเข่งปลาทูหลังจากว่างเว้นจากการทำการเกษตรเป็นเวลา 10 กว่าปีมาแล้ว โดยในแต่ละวันสามารถสานเข่งปลาทูได้วันละ 50 ชิ้น เดือนหนึ่งก็ประมาณ 2,000 ชิ้น โดยจำหน่ายให้แม่ค้าที่มารับซื้อถึงที่ ราคาเข่งละ 1 บาท 40 สตางค์ เฉลี่ยแล้วรายได้จากการจ่ายขายเข่งปลาทูต่อเดือนคือ 2,800 บาท เป็นการเพิ่มรายได้ในครัวเรือนอีกทั้งยังเป็นการใช้เวลาว่างจากการทำอาชีพเกษตรกรรม และมีการพบปะคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นภายในกลุ่มผู้จักสานอีกด้วย เป็นอย่างไรบ้างคะ ดูขั้นตอนและวิธีการทำแล้ว เริ่มมองเห็นประโยชน์จากไม้ไผ่ใกล้ตัวแล้วใช่ไหม ใช้ประโยชน์จากสิ่งที่เรามีในท้องถิ่น แปรรูป ต่อยอด สร้างรายได้กับตัวเองและชุมชนต่อไป อีกทั้งยังเป็นการสืบต่อภูมิปัญญาที่กำลังเลือนหายไปด้วยค่ะ ท้ายที่สุดแล้วต้องขอขอบคุณคุณแม่หนูหลั่นบุญชัย ที่ได้ให้ความรู้กับเราและหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ที่รับชมเราบ้างนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ